นี่ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยล่ะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะ สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย ฮะท่านด้วยผม Samegi Navin ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Honkai Impact กันอีกเช่นเคยตอนนี้เราก็อยู่กันใน
アイデアが ないときは目を閉じると
patch 7.4แล้วนะซึ่ง
眠ってしまいますね。
patch 7.4 นี่ก็ได้เพิ่มตัวละครตัวใหม่เข้ามาแล้วก็ได้เพิ่มทั้งฝั่งของ เนื้อเรื่อง หลักเข้ามาใหม่ รวมถึงกิจกรรมด้วยซึ่งกิจกรรม patch นี้เนี่ยก็มีการแจกตัวละครฟรีอยู่1ตัวก็คือจะเป็นทางฝั่งของ เมไรเดนเมย์ Asher of Origin ก็คือสามารถรับได้ฟรีเลยนะถ้าทำกิจกรรมตามที่ตัวเกมกำหนดเอาไว้ก็จะได้รับตัวทางฝั่งของ Asher of Origin ฟรีๆไปเลย ซึ่งผมเพิ่งสังเกตว่าในตัวทางฝั่งของ Honkai Star เอ้ยไม่ใช่ Honkai Star เลย <laughs> ขออภัยด้วยท่านผู้ชมพอดีว่าเล่นมากไปไหน <laughs> คือผมเพิ่งสังเกตว่าทางฝั่งของ Honkai Impact เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีทางฝั่งของรายละเอียดกิจกรรมให้ดูนะแต่ตอนนี้มันไม่มีให้แล้วเนาะ คือถ้าจะดูนี่ก็ต้องไป ก็ต้องดูก่อนที่ patch มันจะอัปเดตเนาะ โอเคเราพูดถึงกิจกรรม patch นี้กันหน่อยดีกว่าเนาะ ซึ่งกิจกรรม patch นี้เนี่ยก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากสักทีเดียว <laughs> เอาว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องเนาะที่จะ ค่อนข้างที่จะ เนื้อหาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะเนื้อเรื่อง ซึ่งเนื้อเรื่องณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็น่าจะจบแล้วล่ะแต่ตอนนี้ผมน่าจะ <laughs> ยังเล่นไม่จบ ซึ่ง ก็กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่จะให้เราเนี่ย ไปนั่งเล่นจับคู่นะ ซึ่งก็จะมีให้เราติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ไปสู้กับมอนนะ ซึ่งกิจกรรมมันก็เป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายๆแล้วก็เป็นกิจกรรมใหม่ด้วยของHonkai Impact ด้วยเนาะที่เราแบบเพิ่งเห็นรายละเอียดอะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วก็ทางฝั่งของร้านค้าก็จะมีของประมาณนี้เลยเนาะมีทางฝั่งของ skin ของคิระละ อิคิระ <laughs> ว่า skin ก็ประมาณนี้เลยผมลืมชื่อนางและชื่อกิระว่ะ ประมาณนี้มั้ง ชุดนางก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็เป็นชุดกิจกรรม รวมถึงของส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพชรประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องตามแบบที่ผมบอกไป อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเล่ขายของอีกแล้ว <laughs> กิจกรรมเก่ามากๆ แต่ก็เอามา <laughs> ให้เล่นกันอีกครั้งเนาะ ส่วนกิจกรรมนี้ก็ไม่ใช่กิจกรรม อันนี้ก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น skin ใหม่ของฟู่หัวนะ ซึ่งจะเป็น skin ของไอ้เจ้าไอ้นี่นะท่านผู้ชม skin ของ ไอ้ฟูหัวร่างใหม่อ่ะ นั่นแหละ ซึ่งเป็นหนึ่ง skin ที่เอฟเฟกต์สวยมาก บอกตามตรงเลยนะ ส่วนนี้ก็ไม่น่าเป็นกิจกรรมอะไรมากเนาะส่วนต่อมาตัวละครตัวใหม่ก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Thelema ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันเนาะ ซึ่งนางก็เป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งหรือสายฟ้าแต่ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็นางก็เป็นตัวละคร ที่มีอาวุธชิ้นใหม่ด้วยเนาะซึ่งก็เป็นอาวุธที่เป็นดาบโซ่ ชื่อในเกมมันชื่อประมาณนี้แหละมั้ง ซึ่งลูกเล่นนางนี่ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ลูกเล่นเยอะมากเลยเนาะเราค่อยพูดถึงตัวละครตัวนี้ทีหลังก็แล้วกัน ส่วนต่อมาก็จะเป็น Time Capsule นะเนาะก็เอา skin เก่าๆกลับมาขายแล้วเนาะก็ประมาณนี้ รวมถึง skin ของน้อง ผมลืมชื่อแล้ว <laughs> ว่า skin ใหม่ของน้องตัวละครตัวนี้ก็แล้วกันนะเนาะ โอเคเอาจริงแล้วเนี่ยผมต้องทัวร์กิจกรรมให้หมดใช่ไหมเอาว่าเดี๋ยวผมตัดไปทีในภาพของ YouTube ของ Official ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า YouTube ของ Official ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเสียงผมแปลกๆก็ <laughs> ขออภัยด้วยแล้วกัน พอดีว่าผมเพิ่งตื่นนะ แล้วก็จมูก อีกข้างนึงมันเลยตันๆเนี่ยก็เลยอาจจะพูดแปลกๆ เสียงแปลกหน่อยก็แล้วกันนะเนาะ ซึ่งก็ตามที่ผมบอกนะ patch นี้ก็มีการอัปเดตในเรื่อง Chapter 2 เข้ามานะเนาะของ Honkai Impact Part 2 เนาะ แล้วก็กิจกรรมณปัจจุบันนะเนาะที่เราให้เราเล่นกัน แล้วก็ skin ทางฝั่งของฟูหัวร่างใหม่เนาะฟูหัวร่างไฟ ก็ตามแบบที่ผมบอกเนาะ ก็มีตัวละครเข้ามา1ตัว ก็เป็นทางฝั่งของ Thelema แล้วก็จะมีทางฝั่งของเมเอเซอร์ออฟออริจิน ก็สามารถรับได้ฟรีเลย เอาจริงมันก็มีแค่นี้ท่านผู้ชม <laughs> กิจกรรม ถึงผมจะบอกว่ามันไม่มีอะไรมากหรือไม่มากก็น้อยเถอะมันมีแค่นี้จริงๆท่านผู้ชม จากที่ผมดูมันก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ก็กิจกรรมทั้งหมดมันก็มีแค่นี้หลักๆมันก็จะไปโฟกัสทางฝั่งของเนื้อเรื่องซะมากกว่าบอกตามตรงเลยว่าเนื้อเรื่องก็ ยาวอยู่พอสมควรนะเนาะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราตัดไปทีในห้อง test ทางฝั่งของตัวละคร Thelema กันเลยดีกว่า มาตอนนี้เราก็อยู่กันในห้อง test แล้วอ่ะซึ่งก็ตามอย่างที่ผมบอกตัวละครของ Thelema เนี่ยเป็นตัวละครที่ลูกเล่นเยอะมากแล้วบอกเลยว่าทีมที่นางสามารถเล่นได้ก็เยอะอยู่พอสมควร โดยรวมก็มีอยู่ประมาณ4ทีมมั้งที่เล่นกับนางได้เนาะเอาว่าเรามาลองกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากการโจมตีปกติ ก็ไม่มีอะไรบ้างนางก็โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งเนาะ โอเคแล้วก็ combo
歯を食いしばりなさい。
ฮะ
横になりなさい。
มา โอเค ก็ยังดูไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะนอกจากการโจมตีของนางเนี่ยมันจะไปทำเอฟเฟกต์อะไรใส่ศัตรูสักอย่างเนาะให้มันติดสถานะ น่าจะเป็นสถานะทำให้มันศัตรูเดินช้าอะไรพวกนี้แหละมั้ง ส่วน skill วุฒก็
もがきな
โอเคประมาณนี้เนาะ ส่วน skill วุฒนางก็กดค้างได้มา โอเคก็ประมาณนี้เนาะ นี่คือห้องโจมตีปกติเนี่ยท่านผู้ชมคือเยอะมากเลย <laughs> โอเค
どこに行くの？
แอร์ combo ด้วย
来なさい。
skill ดูไม่ค่อยมีอะไรมากอะเนาะ ฮะ ซึ่ง ลูกเล่นของนางหลักๆเนี่ยก็จะมาจาก stack ของนางเนาะซึ่ง stack นางก็มีอยู่6 stack ซึ่งลูกเล่นมันก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชม
下がりなさい。
พอเก็บ stack ครบมันก็จะเป็นแอนิเมชันแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งมันก็เอาไป combo กับทีมอื่นแล้วแม่งก็แบบโคตรมึนตึบเลยไอการ
逃げられない。
<laughs> การเล่นของนางเนาะผมลองครั้งแล้วกัน คือโดยรวมมันก็มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ท่านผู้ชม
そこまでね。
โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วมั้งสำหรับการโจมตีปกตินางเนาะ
逃げられない。
เอาไปที่ห้องต่อไปเลยดีกว่า
始めましょう。
โอเคมาที่ห้องนี้ละ
満足させてちょうだい。
จริงผมเพิ่งสังเกตนะว่าเวลาตอนเข้าเกมมาเนี่ยมันจะ ก่อนที่เราจะเข้าเกมเนี่ย <laughs> ก็ไม่ก่อนที่เราจะเข้าห้อง test เนี่ยมันจะเขียนหน้าห้อง test ว่าสอนการโจมตีพื้นฐานนะมันไม่ได้เขียนว่าโจมตีปกติ time event อะไรพวกนี้แหละซึ่งมันจะมาบอกทีใน ตอนที่เรา test เนี่ยแหละซึ่งตอนนี้เราก็ เป็น Quick Test Time Event นะเนาะ มา
図が高い。
1นาที ก็เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ skill หลบหลีก time
乱暴ね。
event เอ๊ะไม่ได้ skill หลบหลีกถูกแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนท่าไม้ตายนางนี่บอกตามตรงเลยว่าเอฟเฟกต์แล้วก็อะไรต่างๆนี่สวยมากซึ่งมันจะมีลูกเล่นอยู่2แบบท่านผู้ชมก็คือ
宴が始まる。
ถ้าผมไม่รู้ดิอันนี้มันเกี่ยวกับการติด cri หรือไม่ติด cri ด้วยหรอซึ่งเอฟเฟกต์ skill ของนางเนี่ยถ้าโจมตี สุ่มๆไปมันจะมีเวอร์ชันแบบไม่มีแววตา มีแววตานะเอาว่าคุณดูเอาเองเลยก็แล้วกัน
最後まで共踊りましょう。
เนี่ยไม่มีแววตา คือแบบผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรการติด critical หรือไม่ติด cri หรือเปล่านะ มันจะมีลูกเล่นอาจจะคล้ายๆกับเจ้า ไอ้นี่มังเซนตี้
しっかり働きなさい。
นี่ก็เป็น test ของ
一緒に戦おう。
Stellar Bird เนาะ
下がる
ก็ประมาณนี้แหละ
もう
ซึ่งตอนที่อยู่ในช่วง โหมด Stellar Bird เนี่ย รู้สึกว่านางจะแยกร่างออกมาช่วยโจมตีด้วยมั้ง
宴が始まる。
แล้วตัวละครในทีมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าโปรไฟล์นางนะมันก็เหมือนกับว่านางแยกร่างออกมา2ร่างเนี่ย
逃げられない。あそ
อันนี้ก็ต้อง ดูรายละเอียด gameplay ทีหนึ่งเนาะเราไป test กันที่ห้องต่อไปเลยดีกว่า
ましょう。
มาเราอยู่กันห้อง test นี้แหละซึ่งห้อง
満足させてちょうだい。
test นี้ก็มันรู้สึกว่ามันจะสอน การ หมุนเวียน <laughs> ที่ว่าก็น่าจะเป็นไอ้เจ้าโหมด Stellar Bird เลยแหละซึ่ง จากที่ผมเล่นๆใน Honkai Impact 3 Part 2เนี่ยหลักๆเนี่ย ไฮไลท์ของการจัดทีมเนี่ยมันจะไปโฟกัสทางฝั่งของวงแหวนดารามากกว่าเนาะมากกว่าการจัดทีมเป็นธาตุแบบ พวกตัวละคร Gen 1อ่ะ ถ้าเป็นตัวละคร Gen 1แบบเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้องจัดทีมมาเป็นธาตุใช่ไหมแต่ สำหรับพวกตัวละครภาค2พวกนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะจัดทีมแบบว่าเน้นวงแหวนดาราซะมากกว่าเน้นธาตุเลยเนาะก็ประมาณนี้แหละซึ่งไอ้พวกวงแหวนดาราแต่ละอันเนี่ยก็จะแบ่ง เอฟเฟกต์ออกมาที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ซึ่ง
宴が始まる。
ทีมที่เขาจัดก็จะมีเป็นประมาณนี้แหละซึ่งก็เป็นทีมที่มัน
また私のだ。
ก็ลิงก์กับวงแหวนดาราแหละ
と。パワー全開。
อันนี้ก็จะเป็นห้อง test ทางฝั่งของทีมเนาะรวมถึงสอนการที่ให้เราสามารถ
当たれ。あお。
เลี้ยงเจ้า Stellar Bird
そろそろ出番。
ไอ้เจ้าหลอด Stellar Bird ให้มันได้เยอะๆด้วยเนาะ
もう。
ซึ่ง นางเป็นตัวละครซึ่งตัว
共演
Thelema เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผม
楽しみましょう。
บอกตามตรงเลยว่าผมจำ
来なさい。
gameplay นางไม่ค่อยแม่นด้วยซ้ำเอาตามตรงเลยนะ
ひざまずき。そこまで。
คือผมมักจะลืมการ combo ของนางอะเนาะ
宴が始まる。
ว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการเลี้ยงเจ้า
逃げられない。
หลอด Stellar Bird
逃げられないわ。
โอเคแล้วไปที่ ห้อง test ทีมต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ステージなら任せて。
โอเคอันนี้ก็ จะเป็นห้อง test ทีมในหนึ่งทีมก็คือเป็นทีมของการ จะพูดไงดี เป็นทีมที่ใช้ตัวละคร Gen 1ก็จะสังเกตเลยว่าตัวละครหลักๆพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าตัวละคร Gen 1มันก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชม ไปแบบเป็นทีมมันเนาะทีมธาตุอ่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ใครที่ไม่มีตัวละคร Gen 1นะก็จะใช้ตัวละครเอ๊ะไม่ดิต้องพูดว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ คนที่ไม่มีตัวละคร Gen 2ก็แล้วกันก็สามารถใช้ตัวละคร Gen 1ทดแทนได้ ตอน combo ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะผมก็จะไม่ <laughs> ขอ test อีกรอบก็แล้วกันนะผมจำ <laughs> ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่
心を
เนื่องจากลูกเล่นของตัว Thelema มัน
誓う。
เยอะจริงเดี๋ยวต้องไปห้อง test หนึ่งอะลูกเล่นมันจะ
番犬奇襲。
หนักแล้วก็ <laughs> เยอะกว่านี้
待ってたの？私もよ。
ว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็เล่นตามภาษาตัว sup เลยเนาะ sup แปะ buff อะไรเสร็จปุ๊บก็
頭を下げなさい。
ตัว Thelema ไปยืนได้เอาไปทำ damage ส่วนตัวละครที่เอามายืนเป็น
どこに
main เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวทางฝั่งของคีร่าเนาะ
来なさい。
ที่เอามายืนเป็น main
共演楽しみましょう。
ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ ห้อง test ทีมรอบนี้เนาะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นห้อง
宴が始まる。
test ทีมทางฝั่งของสเตลล่าและก็คือเปิดโหมด Stellar Burst แล้วก็ทำการ combo ก่อนเนาะ โอเคเราไปกันเลยดีกว่า
寝ましょう。
มาตอนนี้เราก็มาที่ห้อง test ของตัวทางฝั่งของ Stellar Burst แหละก็ตามอย่างที่
満足させてちょうだい。宴が始まる。
รู้ๆกันว่าทุกครั้งที่กดโหมด Stellar Burst เนี่ย combo และ action ของตัวละครอื่นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ โอเคเราก็มาลองดูกันเลยดีกว่าเนาะ
しっかり働きなさい。
一緒に戦おう。
ก็จะเป็นประมาณนี้คุณสังเกตดีๆนะว่าทางฝั่งปุ่มขวาเนี่ย มันจะมีโปรไฟล์ทางฝั่งของ Thelema ผุดขึ้นมาเนาะก็หมายความว่าตัวเวลาตอนกด เจ้า Stellar Burst เนี่ยตัว Thelema เขาก็ทำการแยกร่างมาแล้วก็ช่วยโจมตีเนาะแล้วก็มันก็ไม่เชิงแยกร่างดิมันคือแบบก็คือเป็นการ combo ต่อเนื่องอะ่ะก็คือแบบสร้างจังหวะให้ตัวเองอีกทีแล้วก็ให้ตัวเองออกมาเล่นอีกทีนึง ก็ <laughs> ประมาณนี้ออกจะงงๆหน่อยนะท่านผู้ชมซึ่ง ไอ combo เนี่ยที่ทำให้ผมงงจนจำวิธีการเล่นนางไม่ค่อยจะได้เนาะว่าลองดูเลยดีกว่าเนาะ
勇者よ、我が
ซึ่งเมื่อกี้เขาก็กด
たたえなさい。
ทางฝั่งของตัวเห็นว่าเมื่อกี้มันขึ้น cooldown นะก็
どこに行くの？歯を食いしばりなさい。
ซึ่งตัวที่สับได้ก็จะมีเพียงแค่ตัว Thelema เท่านั้นเลยเนาะที่จะสามารถสับมา combo ได้เท่านั้นตัวอื่นก็จะโดนล็อกไปเลยเนาะ
来なさい。一緒に踊りましょう。
คือมันเป็นแบบ
どこに行くの？歯を食いしばりなさい。
แยกร่างแล้วก็ช่วยโจมตีช่วยกันโจมตี
勇者よ、
เอาว่าก็
我がたたえなさい。
ประมาณนี้เนาะ บอกตามตรงเลยว่าณจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังจำลูกเล่นแล้วก็การ combo ของนางไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปทางฝั่งของอีกทีมนึงเลยดีกว่า
逃げられない。いや、
มาอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งละอันนี้ก็อีกห้องนึงก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งเลยเนาะ
必ず任務をクリアするよ。
รู้สึกว่าก็จะใช้ตัวเซนาเดียแล้วก็ฮิลาเลียป่ะ มังละ น่าจะอ่านอย่างเงี้ยแหละฮิลาเลียโคลาเลีย เอาว่าช่างมันเถอะ <laughs> ชื่อสองคนนั่นก็ดังคล้ายๆมันก็ดี
稲妻、準備完了。
อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็เป็นการสอน
一緒に戦おう、相棒。
お待たせ、セナ。
combo Stellar Burst นะเนาะ ก็ ไม่น่ามีอะไรมากเนาะ
私に任せて。
รู้สึกว่า combo นี้
チャージ完了。
combo ของทีมนี้ก็จะง่ายๆเดี๋ยวมั้งแต่เสียดายที่ว่าผม
逃げられないよ。
<laughs> ไม่ได้เปิดตัวทางฝั่งของเซนารีน่าเนาะผมก็เปิดทิ้งเอาไว้
図が高い。
ซึ่ง combo มันก็ประมาณเลยท่านผู้ชม
下がる。
แอบจะดูสิ้นคิดนะแต่
勇者よ、
ผมก็ไม่รู้ว่า
我が
<laughs> มันต้องทำยังไงให้เกิดการโจมตีแบบนั้นแล้วเนาะ
たたえなさい。
น่าจะเกิดจากการโจมตีปกติแหละนี่มันก็ skill อะไรทุกอย่างเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง รู้สึกการเล่นทีมนี้เนี่ย <laughs> ตัว Thelema กึ่งๆเป็น sub damage ด้วยซ้ำมันเนาะก็คือออกมาต่อ damage แล้วก็เล่นหลักๆก็น่าจะเป็นปิดท้ายด้วยเซนารีน่าเนี่ย
準備完了。
ก็เป็นประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ทางฝั่งของตู้กาชา patch นี้กันเลยดีกว่าเนาะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันหน้าของตู้กาชา patch นี้นะซึ่ง patch นี้ก็จะมีการ rerun ของ ฟูหัวด้วยก็เนี่ยแหละฟูหัวที่ผมบอกนะว่าเนี่ยฟูหัวร่างเนี่ยที่ได้รับ skin ใหม่เนาะ ก็บอกตามตรงเลยว่า skin เนี่ยเอฟเฟกต์แล้วก็รายละเอียด บอกเลยว่าสวยมากมันแอบจะดูย้อมแมวเหมือนไอ้เจ้า skin นั้นนะ <laughs> แต่บอกตามตรงเลยอันนี้ skin ใหม่นี่สวยกว่า เอฟเฟกต์แล้วก็ detail อะไรหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ตู้วุฒ patch นี้ก็จะเป็นตู้วุฒของ Thelema เนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแหละโอเคซึ่ง patch นี้ผมก็สุ่มนางแล้วก็เหลืออยู่18 roll เนาะไม่ได้ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จริงนี่ที่ผมปกติถ้าผมอยากได้ตัวละครตัวไหนมากๆผมจะอัดคลิปเอาไว้ก่อนเนาะแต่อันนี้ผม <laughs> ไม่ได้อัดคลิป น <laughs> างไว้เพราะว่ามันเหลือแค่18 roll อัดคลิปไปเลยแล้วก็เอามาลงเป็นคลิปเลยดีกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผม <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานไว้ก่อนเนาะก็คือมาทำคลิปแล้วก็ค่อยเปิดทีเดียวไปเลย ก็ ผมเหลือไม่กี่โลแล้วสำหรับตัวนาง เอาจริงมันเปิดดองของ ตัวไอ้นี่ไว้เนาะก็คือตัวของเซน่าแหละ โอเคมันก็เหลืออยู่8โลเนาะผมก็จะเหลืองบไว้หน่อยก็แล้วกันนะเนาะเอาให้มันการันตีไปเลยจะได้เปิดอาวุธไปด้วย ซึ่ง หลังจากผมเปิดได้ตัว Thelema มาก็ต้องไปทบทวน gameplay ของนางอีกรอบนะ ตัวละคร Gen 2เนี่ยยังไงก็ต้องมีติด ID ไว้ทุกๆคนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ณปัจจุบันเนี่ยใน rank ตอนเนี้ยเขาก็มีการหยิบเจ้าตัว Thelema มาเล่นกันแล้วเนาะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใช้ทีมพวก Gen 1เล่นอยู่เลย <laughs> เอาอะเราตาม meta หน่อยกันแล้วกันเนาะ โอเค ซึ่งผมก็เปิดได้แล้ว โอเค เดี๋ยว อ๋อ โอเค มันดีแล้ว <laughs> ตกใจมันไม่ดี แต่ ปกตินี่มันต้อง100โลใช่ป่ะท่านผู้ชมมันถึงจะการันตีนะนี่เขาปรับมาเหลือ90โลการันตี อันนี้ ผมไม่รู้ว่า แพทที่แล้วมัน100โลหรือเปล่านะหรือมัน10หรือมัน90โลอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ผมจำได้ว่าพวก ตัวละครเก่าๆมัน100โลแน่ๆเท่าที่จำได้ <laughs> เปิดกันหูตาแตกอ่ะโอเคต่อมาแล้วก็มาที่อาวุธกันเลยดีกว่านะผมมีอยู่3ตัวก็จัดไปเลยก็แล้วกัน ซึ่ง บอกตามตรงเลยว่า <laughs> ระหว่างที่แพทต้องพูดว่าก่อนที่แพทนี้จะอัปเดตมาเนี่ยก็มีคนแอบแซวกันว่าตัวละครThelemaเนี่ยมัน แอบเหมือนกับตัวคาร่า <laughs> เอาจริงมันก็เกือบใช่แหละท่านผู้ชม <laughs> มันก็เหมือนคาร่าจริงแหละคือเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันมี flashback ตอน Thelema ตอนเด็กด้วย ถ้าเอาสองตัวเนี่ยมายืนคู่กันยังไงมันก็คล้ายๆกันนะท่านผู้ชม แต่นิสัยของตัวละครตัวนี้มัน ไม่ค่อยจะน่ารักสักอะไรมันน่ากลัว เอาตรงๆเลยนิสัยมันดูค่อนข้างน่ากลัว โอเคแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ <laughs> แซวหน้าท้องนางด้วยละมั้ง เพราะว่าชุดนางเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ใส่น้อยนุ่งน้อยมากคือกางเกงขาสั้นๆเปิดหน้าท้องเยอะแล้วก็ เสื้อปิดหน้าอกก็ <laughs> มีน้อยมาก โอเคมาเราก็ เหลืองบอยู่ 6,000 เอาให้หมดเลย ซึ่งเอาจริงที่ผมอยากได้วุฒนางเพราะว่ามันจะได้ฟูๆเลยไปนะ โอเคซึ่งผมก็จะเก็บงบไว้เนาะ เปิดให้มันได้สักนิดนึงก็ยังดี ซึ่งรู้สึกว่าแพชหน้าเนี่ยตัวละครตัวใหม่ก็จะเป็นทางฝั่งของเลนเทนใช่ไหม ไอ้เปรตได้ <laughs> ลองมาซ้ำ ได้ละชิ้นล่าง ซึ่งตัวละครแพทหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของตัวเลนเทนใช่ไหมซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยถามว่าเลนเทนคือใครก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องอะเนาะซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของ chapter ใหม่นี่แหละ chapter ล่าสุดนี่แหละ เฮ้ย เราได้มาเยอะเหมือนกันอยู่เนี่ยแต่แม่งไม่ออกดีๆเลยอะ โอ้โคตรแย่โคตรแย่ แต่เราก็สามารถเอามาย่อยเล่นได้นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะมันยังมีระบบไอ้นี่ยังอยู่เปล่านะท่านผู้ชมไอ้เจ้า ไม่มีเลยท่านผู้ชมมัน <laughs> จะมีระบบที่ว่าโอนของที่เราได้หลุดเลทมาแล้วก็เอาของใหม่มาแทนเนาะ เอาของที่เราต้องการมาแทนเนาะรู้สึกว่าเขาน่าจะเอาออกแล้วโอเคช่างมันเลย <laughs> อ่ะเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้ว ผมจำไม่ได้แล้วเอาใช่พูดถึงเลนเทน ซึ่งเลนเทนก็เป็นตัวละครตัวใหม่เนาะ รู้สึกว่าก็โผล่มาในเนื้อเรื่อง ก็ รู้สึก patch หน้านางก็น่าจะมาแล้วมั้งตัว Lantern นะเนาะซึ่งถามว่าผมจะเปิดนางไหมโอ้โหขยันออกจังเลยชิ้นกลางเนี่ย <laughs> ถ้าถามว่าจะเปิดนางไหมสำหรับตัว Lantern เอาจริงก็อยากเปิดแหละเพราะว่า character นางมันเท่มากผมไม่ออกชิ้นบนสักที <laughs> กำลังคุยกันแบบ เขาได้เข้าเข็มเลยแม่งขยันออกมา <laughs> หลุดเหลือเกิน อ่ะเราพูดกันต่อเลยดีกว่าถามว่าผมจะเปิดนางไหมสำหรับ Lantern ก็ต้องดูงบกัน เพราะว่านางเป็น1ใน7วิถีเนาะ อ่ะ ซึ่งผมก็ชอบอะไรอยู่แล้วพวกตัวละครที่อยู่มันก็มีกลุ่มแปลกๆมันก็ดูเท่ดิเฮ้ยชิ้นกลางมันขยันออกจังวะ ถามจริง ออกได้ออกดีอ่ะ ชิ้นบนอาวุธไม่ออกเลยเหรอ เวรกรรม อ่ะถามว่าเปิดไหมอ่ะก็ต้องดูงบหน่อยแล้วกันนะสำหรับตัว Lantern อ่ะ โอเคแม่งไม่ออกสักทีวะท่านผู้ชม คือ เหมือนมันแกล้งผมอะ <laughs> มันเกมกวนตีนอะมันออกจากชิ้นกลางอะเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการดีกว่าว่า <laughs> เป็นยังไงเนาะ คือ อ๋อใช่ผมมีกล่องนี้อยู่นี่ว่า ซึ่งไอ้กล่องนี้เนี่ยถ้า login เข้ามาแล้วก็น่าจะได้กันทุกคนแหละเอ๊ะหรือมันได้จากกิจกรรมตอน patch ที่แล้วอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะเนาะอ่ะ แต่ว่าผมมีกล่องก็น่าจะช่วยได้แหละอ่ะก็ ไหนขอดูผลประกอบการหน่อยสิ อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห <laughs> กี่ชิ้นเนี่ย สี่ชิ้นอ่ะไม่รวมอันที่มาล็อกอยู่นะ โอ้โหอ่ะเอาว่าก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะอ่ะสำหรับตัวทางฝั่งของ Honkai Impact ภาค 2อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันนางตอนเปลี่ยนอาวุธกันหน่อยกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะ คือ character นางเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะก็คือทำตัวบิดบิดเบี้ยวแล้วก็ <laughs> ทำตัวค่อนข้างแปลกๆนะ อ่ะเอาว่าก็ประมาณนี้แล้วก็กันสำหรับตัว Thelema เนาะอ่ะ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อไปนะถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดแชร์กันด้วยที่เพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ อ่ะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ See ya.